Hello everyone, welcome to Changdeokgung Palace. My name is Jin and I'm glad to meet you. And it's my pleasure to look around this area. Well,
ที่เห็นอยู่นี้ทั้งหมดเนี่ยเป็นเรือนคนใช้ทั้งหมดเนี่ยนางคนใช้คนใช้นะคะ เตรียมจะเข้าเฝ้าและเข้าวัง
ไม่ใช่เข้าเฝ้า
ถวายบังคมเพคะ
เตรียม
เตรียมถวายบังคมลาเพคะ หิวข้าว หิวขาหมู มันโถ
ขาหมูรออยู่
기억하나요? 가슴 아픈 사연을 내님 오실 날을 저 울지 않나요? 한참 후에야 그 마음을 알았죠. 내가 아닌 곳에 머물러 있다는 걸.
ตอนนี้เรากำลังจะมาเที่ยวกำแพงป้อมฮาวาซอง แห่งเมืองซูวอน ร้อนชิบหายเลย
อับไปอีกแล้ว
โลซาน มาเกิด โลซานสวิตเซอร์แลนด์ เกิดไม่กินข้าวเป็นไงเนี่ยฮะ
ไม่เห็นจะเป็นยังไงแหละ
โอ้ย
Excuse me.
โอ้ยไม่ได้อ่ะ กลัวหงายท้องข้างหลังมันหนัก โอเคฮัลโหลฮัลโหล
내게 올 수
มากเลยนี่เป็นมรดกโลกของเมืองซูวอน วาซอง ซูวอนพระเจ้าอะไรนะยีซาน ยีซาน
이대로는 안 되나요? 돌아올 길 잊었나요? 그대 수 없는 맘 나였던가요? 잊지
นั่งรถมาที่สะพานบันโปก หกพันหกร้อย
กันเลย
หกพันหกร้อยวอน
ใช่ค่ะ
ถูกมากเลยนะมาตั้งไกล
내가 서 있을게요.
อ่า
จะมากำกับอะไรต่อ
เราจะกลับกรุงเทพแล้ว โอ ซี เจ็ดสี่หนึ่ง
ลาก่อนโคเรีย
เนื่องจากเราไม่มีตังค์เราต้องมานอนค้างที่แหลมหน่อยทัวร์จบแล้ว